เรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอีกเรื่องนึงเวลาเราพูดถึงรถเนี่ยเราจะพูดถึงรถ
ครับ
อ่ะ บี เอ็ม มาจากเยอรมันเอ่อ
อ่า
จี เอ็ม จากฝั่งสหรัฐอะไรต่างๆเหล่านี้ทีนี้มันมีรถ
อ่า
ยี่ห้อหนึ่งที่ฉันจำได้สมัยเด็กชอบมากเลยเวลาแบบอยู่โรงเรียนแล้วมีใครขับรถ
ครับ
ยี่ห้อนี้เข้ามามันเท่เหลือเกินมันมีรูปเหมือนเป็นเสืออยู่ข้างหน้าอุ้ยมันโฉบเฉี่ยว
อ่า
คุณจ๊อบปกติดิฉันก็จะบอกจากัวจากัวแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะออกเสียงให้ถูกต้องแจ๊กว่าอย่างนี้มันจะพอได้ไหมคะคุณจ๊อบ
ได้แต่ถ้าออกเสียงว่าแจ๊กว่าอย่างนั้นนะครับ
ต้องเป็นยังไง
คุณเอจะเหลือเพื่อนน้อยมากเพราะคนจะหมั่นไส้
<laughs> คนจะไม่รู้แล้วคนจะไม่รู้ด้วยว่าเธอพูดถึงอะไรอยู่วันนี้ค่ะเราชวนคุยเรื่องนี้กันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นกับการ
พูดถึงอะไรวะ
rebrand ตั้งแต่ปีที่แล้วคะคุณจ๊อบ เห็นว่ายอดขายตกด้วยอืม
คือแจกว่าเนี่ย ได้แจกว่าที่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นรถ อมตะ จะเรียกว่าอมตะเลยนึกถึงอังกฤษเนี่ยจะต้องนึกถึงแจกว่านอกจากโรลส์รอยอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่แจกว่าเนี่ยก็คือในสายตาภาพพจน์ของความเป็นแจกว่าเนี่ยคือ คนขับเนี่ยจะต้อง นะนึกถึงความเป็น คนผิวขาว
ค่ะ
มีฐานะใช่ไหมครับอาจจะสูบซิก้าอาจจะขับรถอยู่เล่นๆเป็นสปอร์ตก็ได้เป็นรถใหญ่ก็ได้คือเท่อะเนี่ยครับคือแบบรวยอะ
อืม ค่ะ
รวยขึ้นมาใช่ไหมครับจะไม่จะไม่นึกถึงอะไรอย่างอื่น นอกจากนั้นและเป็นภาพพจน์ที่มีมาโดยตลอดคูก็คูรถใหญ่ก็ก็ถือว่ารวยคนรวยขับรถสปอร์ตก็ถือว่าคนเท่ขับเจมส์ดีนเอยหรืออะไรก็แล้วแต่เท่มากสตีฟแมคควีนคือแบบเท่สุดยอด แต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยภาพพจน์อันนั้นเนี่ยก็ก็กลายเป็นภาพที่ตายตัวของแจ็คว่าเพียงแต่ว่ากลุ่มตลาดของแจ็คว่าเนี่ย แก่ลงแก่ลงแก่ลง <laughs> นี่ครับ
อืม
และคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า อันนั้นเป็นรุ่นอันนั้นมันรถรถของคุณปู่อ่ะอันนั้นเป็นรถของคุณลุงอ่ะ
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่รถของเราอ่ะคือ
ค่ะ
รถคันอื่นๆเข้ามาเข้ามาแทน บี เอ็ม Audi หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับรู้สึกว่าเอออันนี้เป็นรถที่มีฟังก์ชันเยอะกว่า ดังนั้นพอเริ่มเข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซี อี โอ ณ ตอนนั้นมีเริ่มมีความคิดเห็นว่า เออ คือเราผลิตรถ แต่ก็กำลังซื้อของคนยังกลุ่มตลาดยังเหมือนเดิมแต่กลุ่มตลาดที่ว่าเนี่ย
อืม
น้อยลง แต่รถเราเพิ่มขึ้น และไม่รู้ว่าคนรุ่นใหม่สนใจหรือไม่ เขาก็เลยมีแนวความคิดว่าจะเปลี่ยนโฉมของแจ็คว่าทั้งหมด จากที่เป็นรถรถใช้น้ำมันอย่างเดียวใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็น อี วี ภายในปี สองพันยี่สิบหก
ค่ะ
พอ ซี อี โอ ใหม่เข้ามาเนี่ยก็สานต่อในเรื่องนี้คือจะยังไงก็ต้องทำเพราะ ถือว่าเป็น rebranding เพื่อเข้ากับยุคใหม่เพื่อเข้ากับโลกใหม่ เพื่อเข้ากับตลาดใหม่เพราะถ้าอยู่เหมือนเดิมก็ค่อยตายทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยจนจะหายไปทั้งหมด
อืม
ใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอ rebranding ขึ้นมาเนี่ย ก็คือพอปลายปีที่แล้วเนี่ยเริ่มมีนโยบายว่าจะหยุดผลิตรถ ทุกชนิดที่ทำที่ที่เป็นเครื่อง เครื่องที่ต้องใช้น้ำมัน
เครื่องสันดาปใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
และเริ่มมี marketing campaign ใหม่มีแคมเปญการการตลาดใหม่
ค่ะ
ซึ่ง rebranding ใหม่หมดเลยแทนที่จะใช้เสือที่ว่าอาจจะเป็นโลโก้ใหม่
อ้าว เหรอ
อาจจะมี ใช่อาจจะมีโลโก้ใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับมีโฆษณา branding ใหม่ที่ทำให้คนณตอนนั้นตกใจไงเพราะคนคุ้นเคยกับและชินกับเรื่องของความเป็น แจกว่า
อืม
ก็คือภาพพจน์อย่างนี้พอพอมาเปลี่ยนแตะเขานิดหนึ่งทุกคนออกมาด่าหมด บอกว่าเฮ้ย ยูคิดอะไรของยูเนี่ยทำไมยูจะต้องมาปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ประสบความสำเร็จแต่พอดูตัวเลขคำว่าประสบความสำเร็จนี่คือเฮ้ย
ใช่
มันยั่งยืนไม่ไม่ยั่งยืนนะ และมันอยู่ต่อไปไม่ได้
ค่ะ
ที่คุณเอพูดไปเมื่อกี้นี่นะครับมันก็คือมีข่าวซึ่งกันเป็นข่าวประมาณสัปดาห์กว่าๆว่า ยอดขายยอดขายของแจ็คว่าในยุโรปนะครับในเดือน เมษากับพฤษภาเนี่ยตกหวดเลย ตกเหวไปเลย ยอดขายในตกประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เก้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเจ็ดนี่มันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ขายได้กี่คันเนี่ยคุณจ๊อบ
ใช่
เพิ่งสี่ ถ้าสี่สิบ สี่สิบเก้าคันเองนะ
ใช่ซึ่งพอเห็นข่าวอย่างนี้เนี่ยมันยังไงยังไงเนี่ยมันก็ต้องตกใจกันว่าแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเนี่ยแต่คือ
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นแผนของเขาไง เพราะอย่างที่บอกปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาตามโรงงานของแจ็คว่าทั้งหมดเนี่ยหยุดผลิตรถใหม่ๆทุกคันคือนึกออกไหมครับว่าถ้าสมมุติเอานะว่าเราเข้าไปในร้าน
อืม ค่ะ
อ่ะสมมุติเอาว่าเราจะเข้าไปซื้อ น้ำ อาร์ ซี อ่ะ <laughs> พอ
โอ้โฮตั้งแต่สมัยเด็ก
ยังมีอยู่ว่าไม่รู้แต่น้ำอาร์ซี
ๆอะ เออ มีไหมเนี่ย
แต่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ อาร์ ซี
ใช่ไหม?
มีบ้างยังมีบ้างแต่คือไอ้ร้านขายของชำเนี่ยที่เราซื้อ อาร์ ซี เป็นประจำเนี่ยที่อยู่ปากซอยบ้านเราเนี่ยสมมติเราเราซื้อทุกวัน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 แต่มีอยู่วันหนึ่ง เขาเริ่มไม่มี
ค่ะ
เพราะเหลือแต่ลังสุดท้ายเราเข้าไปซื้อซื้อซื้อแต่เขาไม่เขาไม่สั่งใหม่เพราะ อาร์ ซี ไม่ส่งมาให้เขาไง
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับตามโชว์รูมต่างๆเนี่ยที่มีจากว่าทั่วโลกเนี่ยอาจจะมีรถอยู่คันสองคันสุดท้ายที่มีอยู่บางโชว์รูมอาจจะไม่มีด้วยซ้ำเพราะเขาเนี่ย เตรียมตัวที่จะผลิต เตรียมตัวที่จะ launch รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ
อ๋อค่ะ
ให้ทันปีหน้าให้ได้
อา
ดังนั้นในการอ่านพาดหัวข่าวว่า ยอดขายตกไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่มันตกใจใช่มันมันอาจจะไปในในทางที่แบบอืม เฮ้ยมันจะรอดเปล่าวะมันจะอยู่ได้เปล่าวะแต่มันเป็นแผนของเขาแต่ใช่อยู่เขาคงไม่อยากจะให้ มันช้าขนาดนี้และใช่อยู่ว่า เอาเสี่ยงพอสมควร ก็เลยต้องดูกันต่อไปช็อตต่อไปว่าเมื่อรถออกมา คนจะสนใจหรือไม่แน่นอนมีบางกลุ่มที่บอกว่าเอ๊ะมาแตะทำไมในสิ่งในในสิ่งที่
มันดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็ถ้าไม่ทำอะไรเลยคนไม่พูดถึงแล้ว
อืม
ในการ rebrand ในในสอดขอไปในการ rebrand ในการทำในสิ่งตรงนี้เนี่ยมีคนพูดถึงเขาเยอะ กระแส
อย่างน้อยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แหละใช่ไหม
ใช่กระแสออกมาทั้งทั้งบวกทั้งลบแต่อย่างน้อยมีคนพูดถึงถ้าไม่มีอะไรเลยถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ยไม่มีใครพูดถึง
อืม ใช่
ก็เลยถือว่าเขาประสบความสำเร็จณจุดนี้สร้างความสนใจครับ
ค่ะ คืออย่าง อย่างที่คุณจ๊อบพูดจริงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะ ไม่ ไม่ว่าผลมันจะออกมาดีหรือร้ายก็ตาม เราก็คงไม่นั่งพูดถึงจากัววันนี้ แล้วเมื่อ เมื่อกี้เนี่ยมีภาพนะ
ใช่
คุณจ๊อบเป็นภาพที่เขาไปทดสอบการวิ่งนะคะ ตัว อี วี Type ศูนย์ศูนย์ เนี่ยที่สนามที่เยอรมัน
อืม
และเห็นว่าเตรียมจะเปิดตัวในปี
ครับ
สองพันยี่สิบหก ด้วยนะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ย
ครับ
มีการคาดการณ์ราคากันออกมาว่าน่าจะอยู่ประมาณ ห้าล้าน ห้าล้านห้านะ เป็นเงินไทยอะนะคะ แล้วก็เห็นว่าจะเปิดตัวตัว
ครับ
เอส ยู วี แล้วก็ซีดานอีกในอนาคตต่อไป คือภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นยัง ยังหุ้มอยู่เหมือนกับรถที่เอามาทดสอบอะไรประมาณนี้นะคุณจ๊อบ
ใช่
อืม
นโยบายแนวทางและนโยบายใหม่ของเขาเนี่ยก็คือไม่เน้นปริมาณแล้วล่ะไม่เน้นปริมาณว่าต้องเยอะๆแต่เน้นคุณภาพเน้นตลาดคนมีคุณภาพรถแพงมากขึ้นอาจจะขายยอดยอดขายน้อยลงแต่ด้วยเงินด้วยคุณภาพดีกว่าก็หวังว่า
ค่ะ ค่ะ อา
หวังว่าหวังว่ากระทรวงการท่องเที่ยวของเราจะมีความเห็นแบบนี้ว่าหยุดพูดถึงเรื่องปริมาณนักท่องเที่ยวเข้ามาสักทีพูดถึงปริพูดถึงคุณภาพคนได้ไหม
อา คุณภาพ เขา เขาเขาเรียกอะไร
ใช่
เหมือนกับว่าเขาขยับคู่แข่ง เปลี่ยนจาก บี เอ็ม อะหรือ Audi เนี่ยไปเป็น เอ่อ Bentley หรือ Rolls-Royce อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
ค่ะ อา
ซึ่งเขาทำได้เพราะเพราะภาพพจน์และความทรงจำมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าความจริงต้องปรับต้องต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ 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 วันหลังเชื่อว่าอีกไม่นานนะคุณจ๊อบอาจจะขับ เอ่อ Jaguar คันใหม่ที่เป็น อี วี Type ศูนย์ศูนย์ เนี่ย มาที่สำนักงานไทยโพสต์นะคะ เราจะได้ลงไปกรี๊ดกราดกัน
แต่ผมผม แต่ผมเคยมีผมจะมีรถสปอร์ตเขา
<chuckles>
เอ็กซ์ จี เอส สวยมากชอบมากแต่มันโคตรกินน้ำมันเลยอ่ะและมัน
ค่ะ อา
<laughs> แล้วแล้วเครื่องมันเสียบ่อยมากแต่มันสวย
อืม ค่ะมัน
สวยมากๆชอบมาก
มันสวยคลาสสิกนะ ชอบมาก โดยเฉพาะโลโก้เนี่ยโลโก้เจ้าเสือพุ่งทะยานไปข้างหน้าเนี่ย
คลาสสิกแต่ก็ ใช่
มันคือสัญลักษณ์จริงๆอะนะคะ